รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรียนนอกรั้วสร้างสังคมการเรียนรู้ตลอดชีวิต
มีความรู้พื้นฐานทักษะอาชีพ
คุณธรรมจริยธรรม
คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาได้
สวัสดีค่ะ เรียนนอกรั้ววันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะคะ วันนี้อาจจะดูแต่งกายด้วยเครื่องแต่งกายที่แปลกตาหน่อยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีภูมิปัญญาในเรื่องของผ้าทอ แล้วเราก็มีผู้ที่เข้ามาขับเคลื่อนในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาต่อยอดอาชีพก็คือครูกศน.ตำบลนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่นี่เรามีคนรุ่นใหม่ที่มาสืบสานในเรื่องนี้ด้วย เรื่องราวจะเป็นยังไงตามไปชมกันค่ะ คุณผู้ชมคะ ตอนนี้ก็เราอยู่กันกับท่านผอ.ประกอบและก็ผอ.ภารดีนะคะในบรรยากาศแบบร่มรื่นสบายๆที่กลุ่มทอผ้าบ้านภูนกนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะว่าสำนักงานกศน.จังหวัดสุโขทัยเนี่ยแล้วก็กศน.อำเภอศรีสัชนาลัยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของการส่งเสริมอาชีพให้ประชาชนในชุมชน
ใช่ค่ะ
เริ่มกันที่ผอ.ประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม ครับในฐานะ เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องการศึกษานะครับของสำนักงานกศน.จังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะครับก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานกศน.นะครับที่
ค่ะ
จัดการศึกษาไม่ว่าจะเป็นการศึกษา พื้นฐานการศึกษานอกระบบที่มีการศึกษา ต่อเนื่องการศึกษาตามอัธยาศัยซึ่งการศึกษาต่อเนื่องก็จะมีการ ไปส่งเสริมนะครับให้ประชาชนมีอาชีพมีรายได้นะครับ ให้มีความสุขดำรงชีวิตอยู่ใน
อืม
สังคมได้อย่างมีความสุขนะครับอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียงอยู่กับธรรมชาตินะครับอย่างเงี้ยแล้วก็นำสินค้าที่ได้นะครับไป
ค่ะ ค่ะ
แบ่งปันแล้วก็ที่เหลือก็เอาไปจำหน่ายนะครับ
อืม
ก็ได้มอบหมายให้กศน.อำเภอทุกอำเภอนะครับทั้งหมด9อำเภอของกศน.
สุโขทัย
จังหวัดสุโขทัยนะ
สุโขทัย
ค่ะ
ครับ ได้ไป เป็นผู้นำนโยบายตรงนี้ไปสู่การปฏิบัติให้กับพี่น้องประชาชนในการฝึกอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มสนใจนะครับ
อืม
กลุ่มอาชีพที่มี5อาชีพนะครับอุตสาหกรรมเกษตรกรรมคหกรรมพวกนี้นะครับช่างเฉพาะทาง
ค่ะ
และก็ที่กศน.อำเภอศรีสัชนาลัยก็เป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่มี ภูมิปัญญาดั้งเดิมนะครับที่มีอยู่ในปราชญ์ชาวบ้านอยู่แล้วนะครับก็ได้ทางกศน.
อืม
อำเภอศรีสัตว์เนี่ยนะครับได้เป็นผู้ นำ ตรงนี้ไปขับเคลื่อนสู่ชุมชนให้เกิด
ค่ะ
อาชีพนะครับที่มีรายได้ที่จะไป ช่วยส่งเสริมรายได้ให้กลุ่ม ได้มีอาชีพนะครับได้มี
ค่ะ
ความสุข
และความที่ว่าจังหวัดสุโขทัยเนี่ยนะคะเป็นเมืองเก่าชาวบ้านชาวเมืองรู้จักกันในนามของเมืองหลวงของไทยในสมัยยุคก่อนนะคะเราก็ต้องมีการที่ถ่ายทอดแล้วก็การรณรงค์หรือว่าการเรียนรู้ในเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีหรือว่าสิ่งต่างๆที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยตรงนี้ได้ส่งเสริมอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ครับในเรื่องของวัฒนธรรมนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ผมชอบอยู่แล้วในเรื่องวัฒนธรรม
ค่ะ
ดั้งเดิมนะครับที่ ชนพื้นเมืองหรือ ชนกลุ่มดั้งเดิมเนี่ยนะครับ ตรงนี้ก็ได้ถ่ายทอดนะครับปลูกฝัง ในกระบวนการเรียนรู้นะครับในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษาพื้นฐานการศึกษาอาชีพนะครับก็ต้องปลูกฝังให้กับประชาชนหรือผู้รับบริการเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
มีคุณธรรม
อืม
ในเรื่องของการ ผลิตสินค้านะครับต้องมีความซื่อสัตย์มีคุณธรรมนะครับไม่เอารัดเอาเปรียบกับผู้
อืม
บริการลูกค้านะครับสินค้าเราที่เราผลิตขึ้นมานะครับอย่างที่ชุด
ค่ะ
ที่
อืม
คุณฝนใส่หรือผมใส่หรือท่านผ
ค่ะ
<laughs>
อ.ใส่
ค่ะ
อย่างนี้นะครับก็จะเป็น
ผ้าพื้นเมืองผ้า
ชุดพื้นเมือง
ผ้าพื้นเมืองที่ทำโดย
พื้นเมืองเหมือน ชาวบ้านสนับสนุน
ชาวบ้าน
อันนี้คือทำมือทั้งหมดเลย
นะคะ ค่ะ
ผลิตด้วยมือครับตรงนี้ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ต้องใช้สมาธิใช้ความเพียรพยายาม
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่างมากเขาก็จะปลูกฝังการ ความมีคุณธรรมความใจเย็นความสามัคคีในกลุ่ม วัฒนธรรมของพื้นเมืองอยู่แล้วครับ
อ๋อก็สืบสานถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทางด้านของอำเภอศรีสัชนาลัยเองเนี่ยนะคะก็มีการส่งเสริมในเรื่องของอาชีพที่เป็นอาชีพพื้นถิ่นดั้งเดิมแล้วก็มีการต่อยอดตรงนี้ทางกศนอำเภอศรีสัชนาลัยเนี่ย
ค่ะ
ดำเนินการยังไงบ้างคะ
ก็เราก็จะให้ในลักษณะของแต่ละกศนตำบลน่ะอย่างน้อยเราจะมองเป็นหลักว่าอยากให้ลักษณะของภูมิปัญญาที่เขามีอยู่ในตำบลเพื่อเป็นการที่ว่าอนุรักษ์ไว้แล้วก็ให้ชนรุ่นหลังที่จะสานต่อถูกไหมคะเพราะนั้นที่เรามองเห็นเลยในส่วนของอำเภอศรีสัชนาลัยก็จะเป็นเรื่องของการทอผ้า
ค่ะ ค่ะ อืม
ถ้าเราไม่คงตรงนี้ไว้เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่สามารถทำได้เมื่อทำไม่ได้ตรงนี้ก็จะหาย ไปโดยนั่นเลยค่ะตรงนี้ถ้าสังเกตจะเห็นว่าที่เนี่ยบ้านภูนกเนี่ยก็เป็นหนึ่งในตำบลบ้านตึกที่เราได้มอบหมายให้คุณครูว่าให้ไปเสาะแสวงหาหรือให้ไปทำยังไงที่จะทำให้ผ้าทอซึ่งมันมีหลายกลุ่มนะคะมีหลายที่แต่เราอยากให้ ไปค้นดูว่ามันมีอยู่ตรงไหนอีกเพื่อเอามาใน กิจกรรมของ1อำเภอ1อาชีพนะคะ
อืม
มารวมกลุ่มส่งเสริมในด้านผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็ ส่งต่อไปถึงการจำหน่าย
อืม
เป็นการจำหน่ายที่เป็นออนไลน์ที่สมัยใหม่นะคะก็เราก็จะส่งเสริมตรงนี้นะคะเราก็คิดว่าในลักษณะของการรวมกลุ่มที่เป็นกลุ่มทอผ้าซึ่งตรงนี้จะเป็นในเรื่องของ
ค่ะ
การทอผ้าหมักโคลน
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวก็จะมีกรรมวิธีให้ดูนะคะว่าทางกลุ่มนี้เขาทำอะไรยังไงบ้าง
ค่ะขออนุญาตถามผ้าหมักโคลนนี่คือเอาผ้าที่หมักโคลนมาทอหรือว่าเอาผ้าที่ทอแล้วไปหมักโคลน
ค่ะ ทอแล้ว ค่ะ ตอนนี้จะมีมันจริงมันมี2อย่างนะคะมีทอแล้วแล้วก็ไปหมักโคลนหรือจะใช้ตอนเป็นฝ้ายหมักก่อนก็ได้แต่
อืมแล้วตรงนี้เรามีการส่งเสริมในเรื่องของการตลาดเนี่ย เราใช้วิธีไหนบ้างคะ
ตอนนี้เราก็จะใช้ในลักษณะของออนไลน์การค้าออนไลน์นะคะก็จะเป็น
อืม
คนรุ่นใหม่
ค่ะ
ก็คนรุ่นเก่าน่าจะเป็นคนผลิตถูกไหมคะคนรุ่นใหม่นี่จะร่วมด้วยทั้งการออกแบบ
อืม
ในผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่งต่อไปในการจำหน่าย นะคะก็เราก็จะมีที่เราอบรมให้เป็นสินค้า
ค่ะ
OOCC ของค่ะ
OOCC นะคะ
ค่ะของที่นี่ก็มีช่องทางในการจำหน่ายให้กับชาวบ้านได้เพิ่มขึ้น ดีกว่าที่เราจะนำไปส่งตลาดหรือว่าต้องรอให้คนเข้ามาในเนี้ย
อืม
มันก็จะลำบากนะคะเพราะว่า
อืม
เรามีช่องทางออนไลน์แล้วเราก็ใช้ช่องทางนี้ที่สามารถที่จะทำให้ จำหน่ายผลิตภัณฑ์ของกลุ่มได้
อ๋อก็น่าสนใจมากนะคะ
ค่ะ
แสดงว่าที่ท่านผอพูดถึงเนี่ยมีคนรุ่นใหม่ที่มาต่อยอดในเรื่องของประเพณีแล้วก็เรื่องของภูมิปัญญาไทยด้วยในพื้นที่ตรงนี้ช่วยเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าเรามีภูมิมีคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยอะไรบ้างคะ
ค่ะ ใช่
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่
ค่ะ
ดูแลทุกสถานศึกษาทั้ง9 อำเภอนะครับ
9 อำเภอค่ะ
ทางกศน.จังหวัดสุโขทัยเองก็ได้อบรมครูนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับ ครูกก็มาถ่ายทอดให้ครูขอครูคอนะครับซึ่งจัดอบรมไปครบเมื่อวันที่26 ทั้งจังหวัด
อันนี้อบรมเกี่ยวกับเรื่อง
พัฒนาการจัด
พัฒนาผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์และบรรจุ
ค่ะ
บรรจุภัณฑ์
ภัณฑ์ของสินค้าเพื่อจะมาสอน
ค่ะ
ให้กลุ่มอาชีพต่างๆนี่นะครับ ไปออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับแล้วก็นำไปสู่การค้าออนไลน์ให้มี แบรนด์เป็นของตัวเองอย่างนี้ครับทำเป็นกศน.ว้าวอย่างนี้
อืม ค่ะ
อืม
นะครับตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านดร.กนกวรรณอย่างนี้ครับทาง
ค่ะ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น ถ่ายทอดนะครับKM ความรู้ที่อยู่ใน ภูมิปัญญาเนี่ยบางอย่างชาวบ้านไม่สามารถที่จะ เขียนเป็นหลักสูตรเป็นเนื้อหาออกมาได้
ค่ะ
ทางกศน.ก็จะมาจับ
สอนได้แต่อธิบายเป็น
มือครับ
อะฮะใช่
ตัวหนังสือไม่ได้
ใช่ครับก็
ค่ะ
ๆๆ
มาทำเป็นหลักสูตรซะขึ้นมาให้มันมีหลักฐานไว้ให้คนรุ่นหลังได้ทำได้ด้วย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นหินเป็นดินจากภูเขาก็เอามาทำเป็นสีได้อย่างนี้
อืม อืม อ๋อ
ทาง ผู้ปฏิบัติก็คือกศน.อำเภอ
อำเภอค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ทางกศน.อำเภอเนี่ยพอได้รับนโยบายมาแล้วก็ขยายผลต่อเลยกระบวนการของการทำงานที่จะส่งครูเข้าไปถึงแต่ละตำบลแต่ละชุมชนเนี่ยทางท่านผอ.ต้องมีการพูดคุยกันสร้าง concept ที่ตรงกันก่อนยังไงบ้างคะ
ก็ concept ก็ให้เขาค้นหาในสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นของตำบลอันนี้อันหนึ่งกับอีกอันหนึ่งก็เราอยากจะฝากในเรื่องของการที่คุณให้แสวงหาภูมิปัญญา
อืม
ที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้เหมือนอย่างที่คุยกันเมื่อกี้นะคะว่า
ค่ะ
ไม่งั้นมันก็จะหายไป
ในลักษณะของ
จะหายไป
เพราะว่าภูมิปัญญาเนี่ยก็จะเป็นคนรุ่นเก่าที่เขาสามารถปฏิบัติได้แต่ไม่สามารถที่จะถ่ายทอด
อืม ค่ะ
เป็นคำพูดหรือเป็นตัวหนังสือถูกไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เราเข้ามาแล้วเนี่ยเวลาเราเข้ามาพอเราเจอว่าตรงนี้อาจจะเป็นอาชีพนี้นะคะเป็นอาชีพนี้
ค่ะ
ทุกคนต้องทำเป็นหลักสูตรเพราะฉะนั้นต้องมีการพูดคุยกับภูมิปัญญา
อืม อืม
ออกมาเป็นหลักสูตรก่อนพอมันเป็นหลักสูตรแล้วนี่ก็สามารถที่จะ คงไว้และการเรียนรู้เนี่ยบางครั้งเราเอาตรงนั้นเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะคะเพื่อที่ให้นักศึกษาพื้นฐานเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เป็นกลุ่มพื้นฐานก็มาอาศัยเรียนเนี่ยเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องอื่นๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เป็นในเรื่องเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ไหมถ้าเป็นประวัติศาสตร์ก็ให้เข้ามาในพื้นของตัวเองพื้นที่ตรงเนี้ยแหล่งเรียนรู้เนี่ยอย่างเข้ามาอย่างกรณีตรงเนี้ยเมื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ก็ให้มาดูซิว่าบ้านตัวเองอ่ะ
ค่ะ
มีในเรื่องของทอผ้าหมักโคลนอ่ะ
ในส่วนของหลักสูตรที่เราได้พูดถึงเมื่อสักครู่นี้เรานำไปใช้ยังไงคะหรือว่าเราใช้ได้เลยหรือเปล่า
ครับในเรื่องของหลักสูตรทางที่ทาง สถานศึกษาจัดทำขึ้นนะครับสถานศึกษาต้องไปผ่าน
ค่ะ
การประชุมขอความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาซึ่งเป็น เครือข่ายเป็นผู้นำชุมชนต่างๆอยู่ในชุมชนอยู่แล้วเขาจะรู้และเข้าใจว่าหลักสูตรควรจะออกมา แบบไหนอย่างไรร่วมกับวิทยากรที่ได้จัดทำขึ้นตรงนี้นะครับเพื่อขอความเห็นชอบจาก
ค่ะ
คณะกรรมการสถานศึกษาทุกสถานศึกษา ทุกหลักสูตรต้องขอความเห็นชอบ
อืม
นะครับในการศึกษาต่อเนื่องที่จัดกลุ่มอาชีพให้กับประชาชนจึงจะใช้ได้ครับ
อ๋ออันนี้ก็คือกระบวนการในการนำหลักสูตรไปใช้นะคะวันนี้ขอบคุณท่านผอ.ประกอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ท่านผอ. ภารดีมากๆเลยนะคะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปตามรับชมกันนะคะว่าผู้ที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนครูกศน.ตำบลที่ทำหน้าที่ขับเคลื่อนตรงนี้และคนรุ่นใหม่ที่เราพูดถึงหน้าตาเป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
<chuckles>
สวัสดีค่ะ ครูแกะปานิสาใช่ไหมคะน้องปรีชานันท์นะคะโหวันนี้มาเยือนถึงตรงนี้เนี่ย
สวัสดีค่ะ ค่ะ
มีเรื่องราวดีๆที่จะเล่าให้เราฟังด้วยใช่ไหมคะในเรื่องของ ผ้าภูมิปัญญาของสุโขทัย
ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวครูแกะคะ
ค่ะ
อันนี้ที่ผ้าที่ถืออยู่นี่คือ
อันนี้ คือผ้าหมักโคลนนะคะ
ผ้าหมักโคลนนะคะ
ที่เรามาส่งเสริมแล้วก็เป็นกลุ่มทอผ้าอยู่อะค่ะ
ต้องบอกว่าครูแกะเนี่ยเป็นครูกศนตำบลอะไรคะ
ตำบลบ้านตึกค่ะ
ค่ะที่มาดูแลขับเคลื่อนในเรื่องของการพัฒนาต่อยอดอาชีพ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาชีพนี้มีคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาเป็นคนที่ช่วยขับเคลื่อนด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องถามน้องชาก่อนเลยค่ะว่าน้องชามีความเป็นมาเป็นไปยังไงเอ๊ะคนรุ่นใหม่เนี่ยมันเราไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะคะที่จะมาทำเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญาไทยค่ะเล่าให้พี่ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะคือแต่ก่อนนะคะก็คือด้วยตัวของหญิงชายเองนะคะก็คือแม่ย่ายายก็คือมีอาชีพทอผ้าอยู่แล้วเราก็ผูกพันเห็นมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่พอเรียนจบมานะคะแล้วก็ไปทำงานที่ชลบุรีนะคะทำอยู่ประมาณ5ปีนะคะก็มีโอกาสกลับมาที่บ้านนะคะรู้สึกเบื่อกลับมาอยู่ที่บ้านนะคะแล้วด้วยความที่เราเป็นแบบนี้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พูดเลยว่าแบบเขาจะบอกอย่าปล่อยให้กะเทยอยู่กับผ้าใช่ไหมคะ เราก็หยิบผ้าเสื้อผ้าของแม่ในตู้ค่ะมาใส่อันไหนแบบไม่ทันสมัยล้าสมัยแล้วก็
อืม คิดรูปแบบใหม
ออกแบบ ใช่รูปแบ่บไปให้ช่างเย็บเย็บตัดตัดตัดแต่พอเราตัดใส่ปุ๊บออกสู่ไปข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะคนเห็นก็ชอบติดใจซื้อที่ไหนอ๋อซื้อไม่ซื้อค่ะแม่ทอ
คนชอบ
ยายทอแล้วก็มาตัดเองอุ๊ยอยากได้ทำให้หน่อยได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะก็เลยกลายเป็นที่มา
อืม
ของการ มี shop เป็นของตัวเองแบบมีจัดตั้งกลุ่มขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามันเกิดจากฝีมือของพ่อแม่ปู่ย่าตายายเนาะของบรรพบุรุษของเราที่ทำในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาการทอผ้าแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยต้องมาที่น้องชาเลยทีนี้อยากทราบเลยค่ะว่าน้องชาเนี่ยไปเอาองค์ความรู้อะไรต่างๆตรงนี้มาจากที่ไหนหรือว่าเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือว่าการอบรมการเรียนมาจากไหนคะ
ค่ะ ค่ะก็คือด้วยตรงเนี้ยค่ะก็คือเป็นภูมิปัญญาเก่าแก่คือที่สืบทอดกันมาจากปู่ย่าตายายนะคะแล้วก็อีกทางหนึ่งคือหนูก็ศึกษาทางยูทูบกูเกิลอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามหาแนวทางแล้วพอดีก็ช่วงนั้นก็มีทางโรงเรียนกศนนะคะได้เข้ามาสนับสนุนให้เกิดกลุ่มขึ้นมานะคะแล้วก็จัดการอบรมทำให้ชวนชาวบ้านมารื้อฟื้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราที่หายไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครูแกะนี่เองที่เข้ามาช่วย
ค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการนำภูมิปัญญามาแล้วก็มาพัฒนาต่อยอด
ใช่ค่ะ
ครูแกะเข้ามาเริ่มแรกนี่เข้ามาแล้วเห็นแล้วรู้สึกยังไงกับกลุ่มนี้คะ
ค่ะ
โอ้เข้ามาทีแรกนะคะ โอ้โหแทบร้องไห้อะค่ะจริงๆนะคะ
ร้องไห้นี่คือด้วยความปลาบปลื้มยินดี
คือด้วยความ ก็ปลาบปลื้มด้วยแต่ว่ามันกว้างเนาะแล้วก็มันมีมากอะค่ะ
ค่ะ
เข้าไปจากที่เรามาสัมผัสชุมชนเนาะพอเข้าไปถามซื้อเขามีกี่ทอผ้าอยากได้ผ้าหมักโคลนเลยค่ะ
ค่ะ ทางด้านของน้องชาเองเนี่ยได้ทราบว่าเป็นผู้ที่ ให้องค์ความรู้ในเรื่องพวกนี้ด้วย
ค่ะ
เรื่องพวกนี้นี่ได้รับความรู้มาจากที่ไหนคะ
ก็คือหนูก็คือจะเป็นภูมิปัญญาเบ้าเดิมของที่นี่เบ้าเดิมเลยค่ะก็คือแต่ก่อนเขาก็จะทำปลูกฝ้ายเองผลิตเองทำเครื่องนุ่มห่มเองแต่ด้วยเมื่อ40ปีที่แล้วค่ะก็คือมันจะมีโรคระบาดของต้นฝ้ายค่ะ
เบ้าเดิมเลย ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้ทั้งหนอนมาลงอะไรทำให้ผมผลิตไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคือถ้าจะทำจริงๆต้องใช้สารเคมีแล้วก็พอดีกับว่ามีนายทุนเข้ามา
อ๋อ
เขาก็นำฝ้ายโรงงานเข้ามาแบบว่านี่นะคุณไม่ต้องไปนั่งปั่นไปนั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มีฝ้ายเข้ามาใช่เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
ใช้เทคโนโลยีมาช่วย ค่ะ
ก็คือซื้อฝ้ายฉันแล้วก็ทอส่งให้ฉันได้เลยชาวบ้านก็คือลด การตรงนั้นไปก็คือภูมิปัญญาในการปั่นฝ้ายอีดฝ้ายปลูกฝ้ายก็เลยหายไปนะคะ
ค่ะ หายไป อืม
ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเริ่มจะกลับมารื้อฟื้นนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะจะทางกลุ่มอยากจะทำเป็นศูนย์การเรียนรู้นะคะ
อืม ค่ะ
ต่อยอดจากตรงนี้อะค่ะว่าให้เด็กๆรุ่นหลังได้เข้ามาเรียนรู้กรรมวิธีการผลิตเส้นฝ้ายผลิตฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมก็เป็น โปรเจกต์ที่น่าสนใจนะคะสำหรับเรื่องของการที่จะต่อยอดแล้วก็สืบสานภูมิปัญญาด้วยทีนี้มาถึงในส่วนของผ้าหมักโคลนที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่กระบวนการในการ
ค่ะ ค่ะ
ทำงานทำให้มันเป็นผ้าหมักโคลนเนี่ยเราทำยังไงบ้างคะ
ค่ะคือเดิมอยู่แล้วนะคะเราก็จะต้องเลือกนะคะเลือกลายนะคะว่าเราจะ
ค่ะ
ลายแบบไหนเราก็ต้องเก็บลายก่อนนะคะอย่างที่หนูถืออย่างเงี้ยค่ะเป็นลายดอกผักแว่นนะคะซึ่งเป็นจินตนาการของผู้หญิงที่ไปไร่ไปนาเห็นใบผักแว่นก็เอามาขึ้
ค่ะ อืม อ๋อมันมีเรื่องราวด้วยเนาะ
นเป็นลายดอกผักแว่นอย่างเงี้ยค่ะ พอเราได้ลายเราก็มาเก็บฟิล์มเก็บลายแล้วเราก็ไปเดินเส้นด้ายนะคะเพื่อที่จะมาทอให้เป็นลวดลายพอทอเสร็จเราจะได้ผ้าเป็นชิ้น
ค่ะ อืม อืมอยาก
พอได้เป็นชิ้นเราจะทำยังไงให้มันนิ่มทำให้สีไม่ตกอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ก็จะไปผ่านกรรมวิธีการต้มหรือการ fix สีโดยการใช้สี ให้สีมัน soft ลงให้สีไม่ตกเวลาที่ผู้สวมใส่จะรู้สึกสบายแล้วสีจะไม่ตกนะคะ
ค่ะ อืม
ก็จะต้มโดยการใส่มะกรูดใส่เกลือลงไปอย่างเงี้ยทำให้ผ้ามีปฏิกิริยาแต่ว่าไม่เป็นอันตรายเราจะล้างสารเคมีที่อยู่ในเนื้อผ้าออกเงี้ยค่ะแล้วก็จะซักนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้นิ่มโดยการหมักโคลนอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่ผู้หญิงที่ใส่ผ้าไปทำไร่ทำนานะคะ
อืม ค่ะอันนี้
แล้วชายผ้าถุงโดนโคลนอย่างเงี้ยมันก็หลายๆครั้งมันทำให้นิ่มก็เลยเกิดการภูมิปัญญาว่าทำให้เอาไปลองไปหมักโคลนซิผ้ามันจะนิ่มไหมอะไรเงี้ยปรากฏว่ามันก็นิ่มในส่วนหนึ่งค่ะ
อืม อื ม อ๋อแสดงว่าเกิดจากการเรียนรู้ในวิถีชีวิตประจำวันนี่แหละไปทำไร่ทำนาพอเดินมาผ้าถุงติดโคลนกลับมาซักแล้วกลับนิ่มกว่าในส่วนที่ไม่ได้ติดโคลน
ค่ะ ค่ะ
โอ้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ของคนแบบว่าในวิถีชีวิตที่ เรียกว่าตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ทั้งในเรื่องของการทำงานนะคะทีนี้ในส่วนนี้เนี่ยพอเราเอาผ้าไปหมักโคลนแล้วเราสามารถที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มอะไรได้อีกไหมคะ
ค่ะ ก็คือเราตอนนี้นะคะ
มันได้ราคาเพิ่มไหม
ก็จะได้ราคาเพิ่มนะคะเพราะว่า
ได้ค่ะ
อืม
ผ้าแต่ก่อนนะคะเนื้อผ้าจะแข็งแต่พอมีแบบเนี้ยเป็นที่
เป็นจุดเด่นนะ
จุดเด่นนะคะเนื้อผ้านิ่มทิ้งตัวใส่
ค่ะ
ค่ะ
สบายอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาเราใส่ก็
ก็ขายดี
ใช่
จะเข้า
ขึ้น
ก็ขายดีก็เป็นที่นิยม
ทรงใช่ค่ะเป็นที่นิยมค่ะ
อย่างโคลนที่เราจะเลือกเนี่ยเราต้องไปเอาโคลนที่ไหนมาเฉพาะหรือเปล่าคะ
ดินโคลนนะคะจะต้องเป็นดินโคลนน้ำนิ่งที่แบบเราเกิดไอเดียจากการที่ใส่ไปดำนาเราก็จะเอาดินโคลนที่อยู่ตามทุ่งนาที่น้ำนิ่งที่ตกตะกอนแล้วเราก็จะเอาแต่ตัวหน้าดินมาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ อืมแสดงว่าในพื้นที่ที่ถ้าเกิดว่าไม่มีท้องทุ่งนาแล้วเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ
แต่
ก็
ทำอาชีพนี้ได้
ใช่ค่ะ
ใช่
อืม
คือเราจะต้องใช้ดินที่นิ่มๆเนื้อตรงนั้นค่ะมาหมักเพราะว่ามันจะเป็นแร่ธาตุมีสารอะไรหลายๆอย่างที่ตกตะกอนอยู่ในตอนทำนา
อืม ภูมิปัญญาคนไทยนี่สุด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ยอดเลยนะคะและที่สุดยอดมากกว่านั้นก็คือน้องชาที่สืบสานมรดกของ
เป็นคนรุ่นใหม่ที่น่า
พี่ป้าน้าอา
ค่ะ
รุ่นใหม่อายุไม่มากเลยนะคะอายุนิดเดียวแล้วก็สามารถที่จะสืบสานตรงนี้ได้ในส่วนของครูกศนตรงนี้เราได้ขับเคลื่อนต่อยอดต่อไปอีกยังไงคะ
สนใจค่ะ ต่อยอดก็คืออย่างหลังจากที่เราส่งเสริมในเรื่องของการทอแล้วนะคะแล้วก็ในเรื่องของส่งเสริมการขายก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์คือการค้าขายการค้าออนไลน์นะคะแล้วก็ส่งน้องไป
ค่ะ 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 ค่ะ
อบรม
อ๋อ
นอกจากครูจะไปอบรมแล้วนะคะก็ยังส่งน้องเข้าไปอบรมในเรื่องของการ
ค่ะ
ค่ะก็ให้
ออกแบบผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มมูลค่าด้วยค่ะ
แล้วเราก็เลยได้องค์ความรู้ตรงนี้มาเพิ่ม
ใช่
ใช่
เติมในการที่จะส่งเสริมให้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ของเราน่าสนใจมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ก็คือไปอบรมการขายออนไลน์การถ่ายรูปที่เราจะมาโปรโมตการทำเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยได้เกิดการชักชวนวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่เข้ามาร่วมทำเพจเพราะว่าคน แก่ไม่สามารถที่จะเข้า
ใช่ใช่
ถึง Social ได้ค่ะ
อืม
เราก็จะได้รุ่นลูกรุ่นหลานถึงคุณยังทอไม่ได้คุณทำ ไม่เป็นแต่คุณสามารถทำการตลาดให้กับทางกลุ่มได้เอาไปโพสต์ขายได้อย่างเงี้ยค่ะ
น้องชาว่าที่เราทำกันมาเนี่ยกระบวนการเรียนรู้พวกเนี้ย มันเกิดประโยชน์อะไรกับชุมชนของเราบ้างคะ
คือตอนนี้นะคะคือเวลาที่เราตั้งกลุ่มพอตั้งกลุ่มเสร็จปุ๊บ เราก็มีโอกาสที่จะได้ออกบูธออกงานต่างๆ
อ
โพสต์อือกสู่
ม
Social นะคะทำให้เป็นที่รู้จักของหลายๆคนนะคะทำให้เป็นที่สนใจเอ๊ะหมู่บ้านนี้ทำผ้าด้วยเหรอทำให้มีคนที่เข้ามาถึงแหล่ง
อืม ค่ะ
ทำให้เกิดการท่องเที่ยวชุมชนนะคะตอนนี้ก็เลยแบบ ให้ชาวบ้านนะคะก็พัฒนาจากหมู่บ้านเราที่เป็นหมู่บ้านทอผ้าที่ไม่มีคนรู้จักเดี๋ยวนี้ก็จะมีคนรู้จัก
เริ่มรู้จัก
มากขึ้น
สร้างความรู้จักมากขึ้น
ใช่ก็เลยกลายเป็นหมู่บ้านที่เกิดการเรียนรู้เป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับคนที่สนใจเข้ามาดูมาซื้อ
ค่ะ อืม
กับชาวบ้านได้โดยตรงค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านท่องเที่ยวโดยชุมชนที่ทำการเที่ยวเกี่ยวกับวิถีการทอผ้าอย่างเงี้ยวิถีชีวิตชุมชนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะและนี่ก็คือกระบวนการหนึ่งที่ทางด้านของกศนตำบลบ้านตึกนะคะ
ค่ะ
ได้นำเข้ามาสู่ชุมชนแล้วก็ช่วยกันในการทำงานร่วมกันขับเคลื่อนกับ
ค่ะ
คนรุ่นใหม่ของชุมชนด้วยขอบพระคุณทั้งสองท่านมากเลยนะคะที่ร่วมกันแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการเรียนนอกรั้วของเราหมดเวลาลงแล้วนะคะติดตามรับชมกันใหม่ในโอกาสต่อไปว่าเราจะนำคุณผู้ชมไปเรียนรู้ในเรื่องอะไรวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ